วันนี้มีน้ำพริกนะจ๊ะปลาทู หัวกุ้ง ผักที่ซื้อเมื่อวานเนี่ยมีผักไอ้นี่ด้วยนะแดงๆเนี่ย แล้วก็คะน้าหมูกรอบน้ำท่วมนะจ๊ะ สามคนเหมือนเดิม
ช่วงนี้ก็รู้อยู่
สวัสดีค่ะ วันนี้วันเด็กเด็กหญิงแพนด้ามากินข้าว ให้ดูโยโย่ ขอน้ำกินนะ พ่อพ่อน้องขอน้ำกินหน่อย
เดี๋ยวพาไปกองบิน ไปดูรถไฟ
ไม่เอา น้องจะดูไก่
ไปขึ้นเครื่องบิน
เห็นกับข้าวไหม อ่ะ มาใกล้ๆหน่อย ไม่เห็นกับข้าวเลย เดี๋ยวคุณสามีกระดึบตามมา
ไม่เป็นไร
กินข้าวกันจ้า
กินกันให้อร่อย
น้ำพริก วันนี้ ปลาทูมี
นี่ปลาทอด
มีปลาทูนึ่งด้วย
เอ้ยปลานึ่งอันนี้อ่ะ อันไหน
ใช่ ตัวแห้งๆอ่ะ ปลาทูนึ่ง ซื้อมาสามตัวก็จะได้คนละคนละตัว แล้วก็ปลาทูสดเขาให้มา โอ้ยตาย <laughs> เหลือให้ดิฉันดูสิ
นี่ไง
ไม่เอาหัวป้าไปเลย
เนี่ย
จิไม่ชอบกินหัวมัน รู้สึกอันนี้เกลือนะเนี่ย
อ่ะเปลี่ยนกัน ยุติธรรมดี
สองหัวกับสองหาง
ไม่เอาเปรียบกันไง
คลุกเกลือด้วยเหรอ
อ้าวปลาทู ปลาทูนึ่งคุกเกลือไหมอะ
ทำไมมันออกเค็มอ่ะ
หนึ่งเขาก็ต้องแช่เกลือ
เองก็กินหางก็รู้
จะมีให้มา อาบอกว่าเมียชอบกินหาง วันนี้ทาแป้งแล้วนะ
พี่นี่แกชอบกินหัว
เออยุติธรรม ให้เมียหางให้พี่หัว
เขากินตัวก็ชอบกินตัว
มกจะเถื่อนกากากมาอีกแล้ว
กรอบเนี่ย
แล้วกิน หัวกุ้ง เป็นมือฝาชีนะ
ระวังไอ้แหลมๆมันนะ ชิบเหงือก
ทิ่มฟันปวด
เออจริงๆต้องตัดนะขี้เกียจตัด โอ้เหงื่อออกเยอะเลยบอก โอ้ยร้อน
วันนี้ร้อนเนาะ
โอ้ย ร้อนมาก เราทำนู่นทำนี่ไม่ได้หยุดด้วยแหละ
เพราะเห็นยังนั่งกดโทรศัพท์ซะเยอะ ไม่ใช่เหรอ
นั่งกดแล้วต้องออกออกแรงไหม
อืมใช่ไหม นั่งกดโทรศัพท์ก็ต้องออกแรงนิ้วถูกไหม
ขยับอย่างนี้
วันนี้นะ ถ้าไม่ใช้มา ทอดปลากับทอดกุ้งคงไม่บ่นแบบนี้ละ ใช้งานไง ไม่ได้ใช้ก็ทอดกุ้งกับทอดปลานะ
อันนี้ใครตำน้ำพริก
ใช้พริกไอ้นี่ตำไม่หอมเลย นะ พริกอีกา ไปหาพริกขี้หนูไม่ได้
วันนี้วันเด็กเขาไม่เก็บ
อะไรอ่ะ
เอาไปไหน
วันนี้คุณสามีเปลี่ยนวิวในการกินข้าวนะปกติดังนั่งข้างล่าง วันนี้ขึ้นบนโต๊ะ เพราะว่ากับข้าวหลายอย่าง
หัวกุ้ง อร่อย
หัวกุ้งคุณผัดจีอร่อยมาก อ่ะฟังเสียง กรอบ ปลาทูก็มันมัน
ทอด
เออยังไม่ได้ลองกินอันนี้เลย สรุปแล้วเมื่อกี้เธอชิมยัง
กินแล้วไปลูก
เอาเอาบอกรสชาติหน่อยเป็นไง
เขาบอกไม่ถูกมันขืนขืน
ป้ากินยัง
ขืนขืนเหมือนมะเขือขืนเหมือนมันดิบเหมือนเออ
ยัง ไม่กล้ากินไม่เอา
ตลกแล้วแกวอย่ามาตลก
ไม่ได้บอกไม่ได้บอกให้ซื้อนะไม่เอา
ชิมคำหนึ่งไม่ได้ชิมคำหนึ่งเขาบอกว่ามันเหมือนหัวไชเท้าชิมคำเดียวนิดเดียว
เออ เออมันก็เหมือนแน่พวก
เออก็เหมือน
กินไม่ได้ก็ทิ้ง
ก็เหมือนหัวไชเท้าดิบอะ
อืม
ป้าขากินผักป้ามากลัวผักแบบนี้เนี่ยนะ
เออเขาว่าเองก็กินลูกเดียวแหละจบ
เออคำเดียวแงเลย
อืม มันมัน อ่ะ ไม่มันให้ถีบเลยอ่ะ
เตรียมถีบมั้งไหม
อืมกินมันก็หัวผักกาดดีๆนี่แหละ
เริ่มเหงาเวอร์
ไหนมาจิ้มมาลูกเองดิ เวอร์อะไรวะ เราว่าอย่าทื่อออกสื่อบ้า
ให้เรียกว่าอะไร
อะไรก็ได้
คุณสามีไม่ให้เรียกชื่อ ชื่อจริง
เฮ้ยลูกตะกี้มันไม่เป็นแบบนี้อะ
อ่ะลูกนี้อร่อยปะล่ะ
เออลูกนี้อร่อยลูก
เออนั่นแหละอีกลูกหนึ่งลูกนี้มันสมบูรณ์มั้งเนี่ยแล้วมันไม่แกนมันไม่อะไรไง
เมื่อกี้ ไม่ได้โหยหาเก็บเลยพูดพูดว่าอร่อยเฉย
ไม่ใช่พี่ด้านเขากินกันเยอะก็เลยอยากลองดูว่ามันเป็นยังไง แต่มันก็คล้ายๆหัวไชเท้าจริงๆแหละ แล้วก็เออครั้งหนึ่งเคยกินแล้วใช่ไหม ไม่เสียชาติเกิด
จะกินอีกไหม
ก็กินนะ
จะซื้ออีกไหม
เขาซื้อได้
เออ
กี่หัววะป้า หกเหรอ
หก
หกหัวสิบเจ็ดบาท
เนี่ยเขาเอา ทำแกงจืดอะไรก็ได้
ไม่เห็นเขากินกัน เขาใส่สลัดเปล่าวะแต่สลัดมั้งอืม
อืม ใช่
อืม หมูกรอบยังเหนียว ครองแชมป์ความเหนียวเลย <laughs> วันนี้ยังอีกยาวนานเดี๋ยวต้ม ขาหมูอีกเอ้ยไม่ใช่ดิ
ขาไก่
ขาไก่ตีนไก่เออง่ายๆอ่ะ บ้านๆเลยตีนไก่แหละ วันนี้วันเด็กพาเด็กๆไปเที่ยวไหนกันบ้างคะ ไม่ได้ไม่มีลูกนะก็เลยปัญญาอ่อนอยู่อย่างเงี้ย สำหรับใครที่ยังถามเข้ามาบ่อยๆสาเหตุที่ไม่มีลูก อ้วน อ้วนถึงอ้วนมาก
คนที่ไหนยังออกประตูได้อยู่
<laughs> ยังเพรียวอยู่อะ
อืม
จริงๆแล้วเองไม่ได้อ้วนมากหรอก
ปลานึ่งมันมันว่ะ
ปลาบุญลอยมั้ง ปลาบุญลอย
ดูเนื้อมันสิละเอียด
อืม กินอันนี้ยัง กินมาสดยัง
อืมปลา ปลาปั่นก็ไม่ค่อยอยากกิน ไม่ค่อยมัน
อันนี้ ลุงนี้เมื่อเช้าซื้อใหม่เข่งดีว่ะ อร่อยเลย อืมกินข้าวกันอืม เอายกก็เรื่องจานเลย เดี๋ยวไปได้ไปตักใหม่ อืม อืม
เรียกใครเรียกแอร์เหรอ
รับสิคะ เรียกเพื่อนๆทุกคนเลยพันกว่าคนเนี่ย รับสิคะ ไม่รับพี่ดากินต่อ งอน จริงๆแค่สามอย่างก็ได้นะไม่น่าผัดอันนี้เลย เนาะ แต่เนี้ยเดี๋ยวไม่เป็นไรกินได้
ก็กินบ้างก็ได้ผัก
ก็นี่ไง เนี่ย มา มา เนี้ย ลองทำมันกับแกล้มมันก็ได้นะ
ต้องเอาหัวมันออกด้วยนะลำไย เดี๋ยวมาเมาที่เหงือกไม่ได้
ต้อง ต้องตัดไอ้ตรงนี้มัน นะเอากรรไกรต้องตัดมันก็ได้ใครขยันนะแต่มันยาก ขยันน้อย ไอ้ตรงแหลมๆเนี่ย
เนี่ยที่ตู้แช่มันมีตรงนี้ขาย
อืม นี่แม่โครมีคางมันขาย เขาเรียกคางกุ้ง
เติมเดี๋ยวข้าวอ่ะ
ไม่เอา
อิ่มแล้วอ่ะ
จะพยายามกินจานเดียวข้าว เดี๋ยวแฟนคลับเป็นห่วง
กุ้งอร่อยว่ะ
สามวัน
กินกับข้าว เย็นดีน้องเล็กมากินด้วยเหรอ่ะ
ไม่รู้อะ
กินข้าวกับหัวกุ้ง อร่อย มันไหม
มันเหมือนกัน คนกินหัวคนกินท้อง
อีกรสหนึ่ง
อืม มันเป็นเป็นรสชาติปลาสดไง
อืม
โยนให้หมามากินบ้างเดี๋ยวหมามันเสียใจ
เอาอยู่ไหม เริ่มจะอิ่มกันแล้ว
นี่ไม่มีอะไรหมูอะ ลาไปดีกว่า นึกไม่ออก จานข้าว มาไปจ้า
น้ำมันหมูช่างเนี่ย
อะไรอะ
นี่น้ำมันหมู ใช่ไหม
ไหนไหนน้ำมันหมู หนังหมู
น้ำมันหนังหมู
น้ำหมูใช่ไหมอ๋อ
เขาตากหลังหมูไว้ เขาตามน้ำมันหมู
ป้าก็ว่าน้ำมันหมูตรงนี้
ลาไปแล้วจ้า I love you อย่าลืมกดติดตามด้วยนะจ้าเข้ามาในกล้องในมือ
บ๊ายบาย